มีทางเดินไปเรื่อยๆนะครับ โทษทีเนาะ
นะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมูจะไปลบเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันไม่ได้ เปล่าเปล่า เปล่าเปล่า
พี่ขอทางเดินนี้เดียว ขอให้เดินออกไปก่อนมันมัน ได้ถ่ายทุกคนแต่ถ่ายพยายามไอ้นี่เนาะ
ครับครับขอขอฝั่งนี้ด้วยนะครับอ่า
ขออยู่ฝั่งนู้นเนาะขออยู่ฝั่งนู้นเนาะ ผมถ่ายไม่ได้ไปถ่ายฝั่งนู้นต้องไปถ่ายฝั่งนู้น
ไม่ได้หมูกาดเฉยๆหมูเป็นกาด
พยายามอย่ามุงมันร้อน เข้ากล้องเขาทุกกล้องเลยเอา
มีมีทุกกล้องเลยอ่ะ
เป็นแผนหรือเปล่าเป็นแผนหรือเปล่า
<laughs>
เนี่ยน้องมันตั้งใจเข้ากล้องทุกกล้องเลย
ประเภทแบบการการมีรูปตรงไหนนี่มีหมด
ออกหลังดิ
<laughs> มีหมดอะมีหมดอะ
วงทุกรูปอ่ะ
ไม่แต่ผมเนี่ย
โทษนะตรงเนี้ยขอแหวกนิดนึง ขอแหวกนิด ขอขอเดินได้ขอเดินได้เนาะขอบคุณครับ โทษนะอย่าดึงนะครับโทษนะอย่าดึงนะครับ ได้ได้แต่ใจเย็นๆนะแป๊บนึงอย่าดึง
ขออนุญาตถอยออกมานิดนึงไม่งั้นเข้าขอขยับค่ะขอขยับ
ไม่ไม่ยืนบังไปเลยในขอแนวรถตู้เลย ไม่ต้องแล้วไปหลังพี่ ขอแนวรถตู้อ่ะ
พี่การ
เดี๋ยว
ดูทุกวันเลยอ่ะพี่ทุยอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ไทย ไทยหน่อย ขอยืนได้เจอกันไหมคะ ขอไทยแบบ
ข้างหลังพี่ไม่ให้ถ่ายแล้วนะใครอยากถ่ายไปอยู่ด้าน โอเคครับ
การครับ การครับ
ครับ เดี๋ยว
อย่ามาด้านหลังลูกไปฝั่งนู้นให้หมด
ขอบคุณมากครับ
พี่ไม่ให้ถ่ายแล้ว
ขอบคุณครับ ได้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 ไหนก็ไหน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ มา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  โอเค
ขอ
ได้เลยครับเอาเลย
กล้องหน้าเดี๋ยวละกะ
ขอบคุณมากครับ ครับ
เร็วเร็ว
ขอบคุณครับ
ขอขออีกกล้องนึงนะคะ
โอเค
กล้องนี้แต่กวางมานี่
มา
ขอบคุณครับ
มาเลยครับ เห็นหน้าเราเปล่า
ได้ฮะได้ฮะ
โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับ ขอบคุณครับเจอกันครับ ได้ไหมฮะ มาไปเลย สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับ
อย่าเพิ่งดึง อย่าเพิ่งดึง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 
มา
พี่การขอถ่ายรูปหน่อยค่ะพี่การขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เหรอโอเค
หน้าตาหล่อใช่
ขอบคุณนะครับ
บายบาย
ออกมาเลยลูก ออกมาเลย
มาครับพี่
ดีครับดีครับ พี่ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เจอกันครับ
รอด้วย